สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับ ตัว E สองร้อย Coupe นะครับ หลังจากที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ เราได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและวิธีเสียงนะครับ เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมากนะครับ ได้นำรถมาให้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียง พร้อมกับทำการแก้ไขระบบ วันนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็นเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับ ซึ่งเพื่อนสมาชิกนะครับได้นำรถไปทำการติดตั้งระบบเครื่องเสียงมาจากที่อื่นนะครับ แต่ประสบปัญหานะครับการให้คุณภาพของเสียง วันนี้ได้นำรถมาให้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับทำการตรวจสอบและวิเคราะห์พร้อมกับทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียง เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับขั้นตอนนะครับ วันนี้เราจะทำการนะครับออกแบบในส่วนตรงไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ อุปกรณ์นะครับ ที่เราจะทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับ ในรถ Mercedes-Benz นะครับ ตัว E สองร้อย คันนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูนะครับในหมวดของตัวชุดเคเบิลนะครับ ตัวสายไฟนะครับ เราได้เลือกใช้ชุด power ตัวนี้นะครับ เป็นสายของยี่ห้อเบลิกนะครับ ซึ่งเป็นสายมาตรฐาน โอ เอฟ ซี นะครับ เห็นไหมครับ ดูชุด power ครับ สายตีเกลียวครับ เห็นไหมครับ และที่ประเด็นสำคัญนะครับ สายชุด power ตัวนี้นะครับ เป็นมาตรฐาน โอ เอฟ ซี นะครับ เป็น Pure Copper นะครับ ไม่ใช่สายรีไซเคิลนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ นะครับ พร้อมกับชุดสาย speaker นะครับ เราก็ใช้ของยี่ห้อเบลิกนะครับ ซึ่งเป็นสายมาตรฐาน โอ เอฟ ซี นะครับ มาทำการวายสาย หลายท่านอาจจะสงสัยก็สายทองแดงก็มันเหมือนกันนะครับ สังเกตดีๆนะครับ สายมาตรฐาน โอ เอฟ ซี นะครับ จะเป็น pure pure copper นะครับนะครับ เวลาทองแดงปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นทองแดงบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาทำการวายสาย ในส่วนของตัวลำโพงชุด speaker นะครับ เราได้เลือกใช้ลำโพงของยี่ห้อเบลิกนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ เป็นลำโพง high-end นะครับ นะครับ ของยี่ห้อเบลิกนะครับ Make in Italy แท้ๆนะครับ มาทำการติดตั้งเข้าไปในระบบนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ เราก็ยังได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับ ของทางค่าย Alpine นะครับเพื่อทำสัญญาณมาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่ นะครับและเดี๋ยวเราไปดูการทำงานนะครับระหว่างเจ้าตัวลำโพงนะครับยี่ห้อ Belix กับเจ้าตัว processor ของตัว Alpine นะครับทำงานมีความกลมกลืนเข้ากันได้ดี ถ่ายทอดคุณภาพเสียงมาได้ดีมากๆนะครับเดี๋ยวไปทำการทดสอบฟังดูนะครับหลังจากที่เราได้ทำการตรวจสอบและวิเคราะห์นะครับระบบ system นะครับในรถ Mercedes-Benz คันนี้นะครับเราก็จะพบปัญหานะครับอยู่ด้วยกันสองส่วนนะครับปัญหาแรกนะครับคือเจ้าตัว processor ตัวนี้นะครับมีปัญหานะครับ นะครับ การภาคขยายนะครับ ครับไม่มีความ balance นะครับสัญญาณเสียงนะครับไม่เท่ากันทั้งด้านซ้ายและด้านขวา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการนะครับติดตั้งเจ้าตัว processor ชุดใหม่เข้าไปพร้อมกับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะทำการวายสายพวกนี้ใหม่หมดครับนะ นะครับพวกนี้นะ นะครับสายพวกนี้นะเดี๋ยวเราไม่ใช้นะครับพวกโช้คเชิร์กพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการวายสายนะครับโดยใช้สายมาตรฐาน โอ เอฟ ซี นะครับของยี่ห้อ Belix มาทำการวายสายนะครับในส่วนที่สองนะครับก็คือตัวลำโพงนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนลำโพง midrange ชุดหน้าชุดหลังพร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับเนื่องจากตัวลำโพงนะครับตัวไว้ไว้คอยนะครับเกิดการเบียดนะครับเกิดการช็อตรอบนะครับก็ทำให้เจ้าตัว processor มีปัญหา นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและวิธีเสียงของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวลำโพงนะครับที่มากับทาง dealer นะครับเป็นของ Harman Kardon นะครับตัวนี้นะครับตัวลำโพง midrange นะครับเกิดการช็อตรอบนะครับทำให้เจ้าตัว processor นะครับเสียหายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนลำโพง midrange ชุดใหม่เข้าไปพร้อมกับเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp และที่ประเด็นสำคัญนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิมนะครับ นะครับตัวนี้นะครับอันนี้เป็น tweeter เดิมนะครับ เดี๋ยวเราทำการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ชุดใหม่เข้าไปนะครับ โดยหลีกเลี่ยงนะครับการใช้พวกปืนกาวนะครับ กาวร้อนที่มีความร้อนพวกนี้เราจะหลีกเลี่ยงไม่ใช้เดี๋ยวเราทำการพับแผ่นโลหะเราทำการยึดโครงสร้างของเจ้าตัว tweeter ชุดใหม่เข้าไปนะครับเดี๋ยวขั้นตอนเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่ในรถ Mercedes-Benz คันนี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการสร้างมิติและวิธีเสียงของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับหลังจากเพื่อนสมาชิกนะครับได้เห็นนะครับหลักการและก็ประสบการณ์ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับก็ได้นำรถมาให้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพื่อนสมาชิกนะครับจะได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ผมมีเป็นไดอะแกรมนะครับมาประกอบให้เพื่อนสมาชิกนะครับหนึ่งนะครับอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่เข้าไปนะครับตำแหน่งในการติดตั้งนะครับก็จะอยู่ในส่วนของตัวประตูนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับรถในบ้านเรา นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange เนี่ยจะอาศัยนะครับโครงสร้างของเจ้าตัวเจ้าตัว body รถนะครับเป็นตัวตู้ลำโพงให้เจ้าตัวลำโพง midrange ทำงาน นะครับเนื่องจากโครงสร้างนะครับซึ่งเป็นโลหะนะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บเนี่ย มันจะมีค่าเราเรียกว่าค่า reflection ก็คือการสะท้อน นะครับเป้าหมายเรานะครับเราต้องการได้คุณภาพเสียงที่มาจากเจ้าตัวลำโพงนะครับเราไม่ต้องการได้ค่าพวก reflection ตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นทางแก้ไขนะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับเราได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก reflection นะครับและนอกจากนั้นนะครับมาดูการทำงานในส่วนที่สองก็คือการทำงานทางด้านหน้าลำโพง นะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงนะครับนะครับก็จะใช้เจ้าตัว spacer นะครับซึ่งเป็นรูป วงแหวนอย่างนี้ฮะ นะครับเป็นไหมฮะ ทำการติดตั้งเจ้าตัว spacer เข้าไปนะครับก็แปะติดตั้งรูปแบบนี้ฮะ นะครับเป็นการติดตั้งในรูปแบบเดิมๆนะครับการติดตั้งในรูปแบบนี้นะครับมันจะมีค่าเราเรียกค่าว่า ค่า incident ค่า incident คืออะไรก็คือการตกกระทบและจะมีผลเรื่องของความต่างเฟส นะครับเพราะฉะนั้นทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเราได้นำเทคนิคในการสร้างตัว spacer ขึ้นใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรถ Mercedes-Benz โดยเฉพาะ นะครับเพื่อเป็นการลดค่าผู้ incident พร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้าไปในระบบ นะครับแล้วเรามาดูงานติดตั้งจริงกันครับ อันดับแรกนะครับเรามาดูขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เพื่อเป็นการลดค่า reflection นะครับ นะครับเห็นไหมครับ เราได้เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อ Calibrate มาทำการติดตั้งนะครับซึ่งจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงสังเกตไหมครับเวลา damp ปุ๊บนะครับมีรอยโค้งรอยเว้ามันจะยึดเกาะตาม body รถเห็นไหมครับจนขึ้นลายตัว body เราเห็น และนอกจากนั้นเรายังได้ทำเทคนิคนะครับในการสร้างเจ้าตัว enforcement เพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงแล้วเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้น นะครับนี่คือเหตุผลนะครับที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเราถึงพิถีพิถันในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด นะครับเรามาดูการทำงานในส่วนที่สองนะครับก็คือการนะครับติดตั้งนะครับเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่ พร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เราจะสังเกตเห็นไหมว่าการ damp ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเราจะพิถีพิถันนะครับสำหรับรถเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับการที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับไม่ใช่เอาแผ่น damp ไปแปะๆแล้วเป็นอันว่าจบ เห็นไหมครับเรามีการถอดกลไกตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชุด นะครับ control ของตัวตัวรางรางกระจกตัวนี้นะครับเราทำการถอดออกมาก่อน นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเพื่อให้ตัวแผ่น damp นะครับครอบคลุมพื้นที่ให้ได้มากที่สุด พร้อมกับทำการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่เฉพาะรถ Mercedes-Benz โดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการออกแบบเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับในรถ Mercedes-Benz คันนี้ก็ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ เราได้นำเทคนิคในการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับ เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ออกไปหลาย ๆ รุ่นและหลายยี่ห้อโดยเฉพาะเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับ ก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมาก เรามาดูขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับ วันนี้เราได้เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อ Calibrate นะครับมาทำการติดตั้งเข้าไปนะครับ ซึ่งจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง สังเกตนะครับเวลา damp ปุ๊บมันจะขึ้นลายตัว body เราเห็นนะครับ นั่นแสดงว่าตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดี นะครับและนอกจากนั้นนะครับเรายังได้นำเทคนิคในการสร้างตัว enforcement เพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้น หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ถึงจะต้องมาเน้นในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ทำไมถึงจะต้องมาทำการสร้างเจ้าตัว spacer นะครับวันนี้ผมมีตัวไดแกรมนะครับมาประกอบนะครับให้เพื่อนสมาชิกจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ อันดับแรกนะครับเรามาดูนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange สำหรับรถในบ้านเรานะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับตำแหน่งในการติดตั้งจะอยู่ในส่วนตัวประตู โดยใช้โครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับเป็นตัวตู้ลำโพงให้เจ้าตัวลำโพง midrange ทำงานนะครับเนื่องจากโครงสร้างนะครับซึ่งเป็นโลหะนะครับเวลาลำโพง midrange ทำงานปุ๊บมันก็จะมีค่าเราเรียกว่าค่าว่าค่า reflection ก็คือการสะท้อน นะครับอย่าลืมนะครับเป้าหมายเราต้องการได้คุณภาพเสียงที่มาจากเจ้าตัวลำโพงนะครับเราไม่ต้องการได้ค่า reflection พวกนี้ เพราะฉะนั้นทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เราก็ได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อเป็นการลดค่า reflection นะครับนี่คือเหตุและผลนะครับที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราถึงพิถีพิถันในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับเพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเรามาดูในส่วนที่ สอง ก็คือการทำงานทางด้านหน้าลำโพง นะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่ปุ๊บเนี่ยจะใช้เจ้าตัว spacer ตัวนี้นะครับเราเรียกว่าเจ้าตัว spacer จะใช้เป็นพลาสติก เอ บี เอส หรือจะเป็น rubber หรือจะเป็นโลหะนะครับก็มาทำการติดตั้งแปะเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับเป็นการติดตั้งในรูปแบบเดิมๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เราจะหลีกเลี่ยงการใช้เจ้าตัว spacer เป็นรูปแบบนี้นะครับเราจะทำการดีไซน์เจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อเป็นการลดค่าผู้ incident พร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้าไปนะครับแล้วเรามาดูงานติดตั้งจริงเห็นไหมครับดูเทคนิคในการ damp ดูขั้นตอนในการสร้างเจ้าตัว spacer นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับยังเจาะจงนะครับเลือกใช้ลำโพง high-end ของยี่ห้อ Belic นะครับมาทำการติดตั้งไปในระบบนะครับซึ่งเป็นลำโพงที่ผลิตจากอิตาลีนะครับมาทำการติดตั้งเข้าไปนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับสลับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว splitter นะครับติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิมนะครับ ในรถ Mercedes-Benz คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาดูการติดตั้งของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับติดตั้งแบบไหนให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดีนะครับไปมาดูนะครับดูขั้นตอนนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว splitter นะครับติดตั้งเห็นไหมติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิม นะครับดูการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ เราจะหลีกเลี่ยงนะครับการใช้พวกกาวร้อนปืนกาวร้อนหรือกาวซึ่งมีความร้อนเราจะหลีกเลี่ยงนะครับเพราะจะส่งผลต่อเจ้าตัวไวคอยของเจ้าตัว tweeter เห็นไหมครับเรามีการนำแผ่นโลหะมาทำการพับขึ้นรูปแล้วก็ทำการยึดแน่นหนานะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ที่ได้มาตรฐานของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับมีความแข็งแรงนะครับและดูครับติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิมนะครับติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ใช้โฟมนะครับนะครับที่มาเทเลอร์นะครับ นะครับติดตั้งเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมฮะนี่คือนะครับมาตรฐานนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากที่เราได้เห็นนะครับเทคนิคนะครับ ที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ เราได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและวิธีเสียงนะครับเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์ นะครับโดยเฉพาะรถเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับซึ่งทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ เราก็ได้นำทั้งหลักการ นะครับและประสบการณ์ นะครับเข้ามาทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับติดตั้งแบบไหนให้ได้มิตินะครับและวิธีเสียงที่ดี รวมทั้งเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange และที่ประเด็นสำคัญนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ซึ่งมีความสำคัญมากนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียง นะครับเราได้นำเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับเพื่อลดการหักล้างให้ได้มากที่สุด แล้วนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังได้นำเจ้าตัว processor นะครับเข้ามาติดตั้งในระบบ system นะครับเพื่อมาทำการแก้ไขระบบอะคูสติกนะครับโดยการนำสัญญาณจากเจ้าตัว front นะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับวันนี้เราใช้เจ้าตัว processor นะครับเป็นของ Alpine นะครับตัว พี เอ็กซ์ อี นะครับ อาร์ หกร้อย ตัวนี้ถือว่าให้คุณภาพเสียงได้ดีมากๆเลยครับและนอกจากนั้นนะครับตัวโปรแกรมมันก็ยังมีตัวนะครับ พวกนะครับ การทำการ mix สัญญาณ Input นะครับให้เราเลือกได้สัญญาณ mix สัญญาณ Input ได้หลากหลาย นะครับ และนอกจากนั้นนะครับในโปรแกรมก็ยังมีตัว crossover นะครับให้เราเลือก cut off นะครับลำโพงแต่ละชุดแต่ละชุดนะครับให้ทำงานนะครับได้อย่างต่อเนื่อง และนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีตัว parametric นะครับมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด band นะครับให้เรามาทำการแก้ไขระบบอะคูสติกในรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับในการออกแบบ นะครับโครงสร้างรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็มีการออกแบบแตกต่างกันไปรวมทั้งการดีไซน์ของพวกตัวแดชบอร์ดนะครับซึ่งมีรอยโค้งรอยเว้าพวกนี้นะครับมันก็จะมีผลต่อเรื่องความถี่แต่ละย่านแต่ละย่าน นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเป็นตัวแอปพลิเคชัน นะครับของ Audio Control นะครับเพื่อมาทำการวัดค่า อาร์ ที เอ นะครับเพื่อให้การปรับแต่งมีความแม่นยำยิ่งขึ้นนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับให้สังเกตนะครับว่า การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ ถ่ายทอดมาได้โดดเด่นนะครับ และเป็นธรรมชาติ การฟังได้หลากหลายสไตล์นะครับ ฟังปุ๊บรู้สึกว่าเป็นการผ่อนคลาย นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลองไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำการทดสอบฟังนะครับ ให้สังเกตนะครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ ถ่ายทอดมาได้โดดเด่นนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ เสียงคนร้องนะโปร่งใสกังวานนะครับ ปลายแหลมพิ้วนะครับ เก็บรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวมาทำการทดสอบฟังดูนะครับ
I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are back where we were before. Seems nothing ever changes. We're back to being strangers, wondering if we ought to stay or head on out the door. Just once, can't we figure out what we keep doing wrong? Why we never last for very long? What are we doing wrong? Just once.
หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังจะสังเกตเห็นไหมครับว่าการทำงานของเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับของยี่ห้อเบลิกนะครับทำงานได้มีเบสที่แม่นยำนุ่มนวลและหนักแน่น ทั้งๆที่ในระบบเราก็ไม่ได้มี sub ทั้งสิ้นเลยนะครับโดยใช้เจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับปรับ setup นะครับให้เป็น mid bass นะครับเราก็ได้รูปทรงเบสที่ดีเห็นไหมครับเสียงคนร้องโปร่งใสโดยเฉพาะการทำงานของเจ้าตัวลำโพง mid กับตัว tweeter ครับทำงานมีความกลมกลืนการฟังได้หลากหลายสไตล์นะครับฟังรู้สึก เป็นการผ่อนคลายนะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ เราได้มีการพัฒนานำเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเสียงนะครับ เข้ามาติดตั้งในระบบเสียงรถยนต์โดยเฉพาะรถ Mercedes-Benz ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับ นะครับได้ไปทำการติดตั้งระบบเครื่องเสียงมาอยู่แล้วนะครับ แต่ให้คุณภาพเสียงนะครับยังไม่เป็นที่ถูกใจนะครับ ก็สามารถนำรถให้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับทำการตรวจสอบและวิเคราะห์ได้นะครับ เราก็ทำการตรวจเช็คนะครับ อุปกรณ์ตรงไหนใช้ได้เราก็ใช้กันไป อุปกรณ์ส่วนไหนเราควรจะปรับปรุงแล้วก็ปรับปรุงไป และที่ประเด็นสำคัญนะครับ ในการแก้ไขระบบของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ เราให้คำตอบได้ชัดเจนนะครับทำปุ๊บนะครับเห็นความเปลี่ยนแปลงได้มิติและ soundstage ที่ดีนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Mercedes-Benz ตัว อี สองร้อย คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆเราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก OverhronSound ราชพฤกษ์ครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ